สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง SASI STYLE Channel ทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ แอดมาลงให้เป็นเด่นบนนะคะ แนวทางรัฐบาลนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปคำนวณ แอดฝากคำเตือนหน่อยนะคะคำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้น คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้การพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จากช่อง SASI STYLE Channel ค่ะอ่ะที่แอดจะมาฝากทุกคนวันนี้นะคะ เป็นสูตรใบไม้นะคะ ที่เราเรียกนะคะ เด่นบนนะคะ ประจำงวดนี้ที่เราจะต้องการหาคืองวดประจำวันที่ สิบหก เดือนแปด หกเจ็ด นี้นะคะ ทุกคนค่ะอ่ะคลิปอื่นๆที่แอดลงให้นะคะอ่ะตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ทุกคนไปดูได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามเนาะแอดเอามาลงให้ตอนกลางคืนนะคะ อาจจะมีแมลงนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง มา อี พี สอง มา อี พี สาม ทุกคนจะได้ตัวเลขที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ จะได้เห็นว่าตัวไหนมันมันเด่นที่สุดนะคะ ก็ไล่ดูมาแต่แต่ละ อี พี แล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะอ่าแอดยกตัวอย่างตั้งแต่งวดที่ออกสู่อ่าหกศูนย์สามนะคะเนี่ยหกศูนย์สามนะคะหกศูนย์สามสูตรนี้เนี่ยอ่าเราคำนวณได้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะหกตัวนะคะ อันนี้เป็นเป็นสูตรระยะยาวนะคะอ่าถ้าเราเอาสูตรนี้ไปประกบกับอีกสูตรนะคะ ก็จะได้ตัวเด่นนะคะ แอดก็ฝากสูตรนี้ไว้ก่อนนะคะ ว่าสูตรนี้ก็เข้าดีเหมือนกันสิบหน่วยนะคะสิบหน่วยเข้าบ่อยนะคะ นานๆทีจะมาตรงหลักร้อยนะคะ ตรงนี้อาจจะหลายตัวนิดนึงหกตัวแต่ก็เป็นสูตรสายแข็งนะคะ เราเอาไปจับกับสูตรอื่นได้นะคะ เป็นสูตรคู่ประกบนั่นเองนะคะอ่าเราคำนวณได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ ผลออกมาที่อ่าหกศูนย์สาม หกศูนย์สาม มาที่หกกับสามนะคะ เป็นตำแหน่งของหลักร้อยบนแล้วก็หน่วยบนนะคะอ่ะต่อมานะคะคำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะอ่าผลออกที่หกสองหกนะคะหกสองหกมาที่หกอ่าหกหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะร้อยบนแล้วก็หน่วยบนนะคะอ่าต่อมาสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผลออกสี่ แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ที่หลักร้อยนะคะแปดที่หลักสิบนะคะเป็นร้อยบนแล้วก็สิบบนอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะเราคำนวณได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะอ่ะผลออกห้าเก้าแปด ห้าเก้าแปด ทุกคนเห็นไหมคะ มีเก้าที่อยู่หลักสิบ แปดที่อยู่หลักหน่วยนะคะ ก็จะเป็นร้อยบนแล้วก็หน่วยบนสังเกตนะคะ เข้าสองตำแหน่งเลยนะคะ อ่ะสองตำแหน่งต่อมานะคะ แปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามที่แอดไม่ได้เอาสูตรมาวางให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะ copy นะคะ คนอื่น copy นะคะ ไปทำช่องอีกต่างหากนะคะ ก็คือบางครั้งเอาไปทำช่องแอดเสียหายด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สูตรนะคะ ก็ตามไปที่กลุ่มได้นะคะ อ่าใครที่ สั่งซื้อแฟ้มนะคะ พวกนี้ก็ได้เข้ากลุ่มฟรีเหมือนกันนะคะ ในกลุ่มก็พูดคุยกันได้ตลอดเลยนะคะ อ่า อ่าต่อมานะคะหนึ่งหนึ่งหกนะคะ หนึ่งหนึ่งหกอ่าหนึ่งที่หลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะคะ ร้อยบน สิบบนนะคะ ต่อมา ต่อมาก็ได้ตัวเดิมนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อ่าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อ่ามาหกเก้าศูนย์ใช่ไหมคะผลออกมาที่เก้าที่หลักสิบศูนย์ที่หลักหน่วยสองตำแหน่งค่ะสิบบนแล้วก็หน่วยบนนะคะมาแบบนี้ก็หวานเลยนะคะอ่าต่อมาค่ะ คำนวณได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ ผลออกห้าเก้าสามห้าเก้าสามห้าหลักร้อยสามหลักหน่วย ร้อยบนแล้วก็หน่วยบนนะคะเข้าสองตำแหน่งนะคะ ต่อมานะคะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะห้าศูนย์สี่มาห้าศูนย์สี่ใช่ไหมห้าหลักร้อยศูนย์ที่หลักสิบนะคะสองตำแหน่งเหมือนเดิมค่ะร้อยบนแล้วก็สิบบนนะคะ งวดนี้อ่าต่อมา สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้างวดนี้นะคะทุกคนมาแค่ร้อยบนนะคะไม่มีสิบหน่วยนะคะต่อมา สามสามหกใช่ไหมงวดนี้ที่ออกนะคะเราคำนวณได้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะมาสามตำแหน่งเลยร้อยบนสิบบนหน่วยบนนะคะ อ่ะ นะคะงวดล่าสุดนะคะเราคำนวณได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะที่เราคำนวณได้นะคะผลมาล่าสุดเนาะวันที่หนึ่งเดือนแปดเนาะศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ที่หลักร้อยหนึ่งที่หลักหน่วยนะคะเป็นร้อยบนแล้วก็หน่วยบนนะคะ อ่ะ แอดจะระบายตรงนี้ตรงที่เข้าสิบหน่วยนะคะ จะได้เห็นจะชัดตรงไหนที่มันเข้าสิบหน่วยนะคะ นี่นะคะ ก็มีแค่งวดเดียวที่ ดันไปเข้าหลักร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ นะ อ่ะ ต่อมางวดที่เราจะถึงนี้นะคะ แอดคำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ เอาไปจัดเลยนะคะ ทุกคนไปดูที่ อี พี หนึ่ง สูตรนั้นเอามาประกบนะคะ อี พี หนึ่ง ได้ตัวไหนเอามาประกบกับสูตรนี้ ถ้าตัวไหนมันชนกันให้เป็นตัวเด่น แล้วก็ถ้าไม่ชนนำมาประกบคู่กันนะคะ เราจะได้ชุดเด่นนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนคิดว่าจะมาในหลักไหน แอดคิดว่าอาจจะมาทั้ง สองตำแหน่ง นะคะ อาจจะมาได้ทั้งสองตำแหน่งถึงสามตำแหน่งเลยเนาะ อ่าก็น้อยที่จะมาติดหนึ่งตำแหน่งนะเท่าเท่าที่เราดูสถิติมา ติดหลักร้อยแทบทุกงวด ทุกคนสามารถใช้สูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อยบนได้นะ เอาจริงๆนะคะ อ่าก็ ถ้าทุกคนมีสูตรสองตัวในใจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอาพวกเนี้ยไปใส่หลักร้อยได้ อันนี้คือที่แอดแนะนำเนาะก็เอาไปคู่ประกบดู ทุกคนชอบตัวไหนให้เป็นหลักร้อยก็ลองเอาไปจับดูเนาะอาจจะอ่ะอันนี้แอดเขียนเป็นคู่ประกบ อันนี้ให้ดีกว่านะคะทุกคน อ่ะ ตรงนี้เรารอผลไปเนาะ ก็จะมี ศูนย์เราต้องไปกลับด้วยนะคะ กลับด้วย อ่ะนี่เนาะแอดกลับไว้ให้นะคะ ไว้รอดูตอนที่ผลออกแล้วนะคะ ว่ามันจะเดินหรือเปล่านะคะ แต่แอดคิดว่าเดินแน่นอนเพราะสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะ แอดใช้มานานจริงๆนะคะ แต่ไม่ได้เอามาแบ่งปันให้ทุกคนดูในช่อง YouTube เนาะแต่เอาไปฝากทุกคนอยู่ใน กลุ่มนะคะ อ่ะ ในกลุ่มนี้ก็คือ จริงๆแล้วแอดมาอยู่กับการคำนวณเนี่ยสองปีสามปีแล้วนะคะสองปีกว่าแล้วนะคะ สูตรพวกนี้ก็เป็นสูตรเก่าเก็บทั้งนั้นนะคะ ที่นำมาแบ่งปันทุกคนจะเป็นสูตรที่เดินดีมากๆ แอดถึงเอามาปล่อยให้ทุกคนรับชมนะคะ อ่ะนี่เนาะ ต่อมาอ่ะลองดูเป็นคู่คู่โต๊ดแล้วกันนะคะทุกคน คู่โต๊ดก็จะเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ อ่ะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ห้าต่อไปก็ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นะ สองสาม สองสี่ สองห้า สามสี่ สามห้า นะคะสามสี่ สามสี่สามห้าแล้วก็ สี่ห้านะคะอันนี้เป็นคู่โต๊ดนะคะทุกคนค่ะ อ่าถ้าสมมติทุกคนคิดว่ามันจะมาร้อยสิบทุกคนก็เป็นศูนย์ x หนึ่งอย่างนี้นะคะอันนี้คือแอดทำเป็นคู่โต๊ดให้คร่าวๆนะคะอันนี้คือคู่ประกบทุกคนลองหาตัวมาจับนะคะแล้วก็ให้พวกเนี้ยไป ไปจับสามตัวนะคะแอดคิดว่า น่าจะมาสองตัวนะคะ ขั้นต่ำเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรเราก็ดูจากสถิติมันเนาะมันติดสองตัวบ่อยนะคะ ติดหลักร้อยเป็นหลัก อืม เราทุกคนก็ต้องมาดูว่ามันจะมาในหลัก สิบหรือว่าหลักหน่วยเนาะ อ่าเท่าที่ดูก็หน่วยบนมาบ่อยนะ หน่วยบนมาบ่อยอ่าถ้าถ้าหน่วยบนมาบ่อยทุกคนก็จับเป็นคู่ทางนะคะ อ่า น่าจะทุกคนน่าจะทำได้เนาะ น่าจะทำได้นะคะสำหรับคู่ทาง ก็แบบนี้นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะสูตรนี้เป็นสูตรใบไม้นะคะทุกคนนี่ อ่าที่แอดให้ทุกคนดูเมื่อสักครู่นะคะ นี่ นะคะนี่เป็นสูตรนะคะแฟ้มสูตรทั้งหมดเลยนะคะ นี่แอดเอามาแบ่งปันทุกคนเนาะใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะเล่มละห้าร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีได้เข้ากลุ่มด้วยนะคะในกลุ่มก็ มีแนวทางลาวพัฒนาให้ด้วยนะคะนี่ก็คือ มีตั้งแต่ สูตรเด่นบนนะคะทั้งหมดเราก็จะมีสิบบนหน่วยบนร้อยบนสามตัวสองตัวนะคะสิบล่างหน่วยล่างอะไรอย่างนี้นะคะ มีตรงโต๊ะตารางเทียบให้ดูด้วยตารางเทียบนะคะให้ดู ตารางเทียบสามตัวนะคะสองตัวมีหมดนะคะ นี่ตารางเทียบสามตัวนี่ใช้งานได้จริงค่ะทุกคนนี่ นะคะมีโต๊ะมี นะคะมีเยอะมากนะคะนี่ถ้าใครได้ไปทำงวดถัดไปได้เลยนะคะแฟ้มนี้นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีแล้วก็ ใครสนใจยี่กี่ก็มีนะคะเล่มละสามร้อยเก้าสิบบาท ก็ก็มีนะคะสำหรับแฟ้มรวมสูตรยี่นะคะก็มีนะคะอ่ะแอดให้ดูลาววันนี้นะคะ แอดให้ดูลาววันนี้นะคะ ทุกคนนี่ลาวนะคะ ลาววันที่ห้าเดือนแปดหกเจ็ดแอดไม่รู้ว่าในใน ใน YouTube แอดลงให้หรือเปล่านะคะ อืมใน YouTube แอดลงตอนไหนไม่รู้นะคะ แต่ว่าในกลุ่ม วันนี้คือได้กันไปเต็มๆนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นลาววันนี้นะคะ ที่แอดลงให้นะคะ เดี๋ยวถ้าแอดมีเวลาว่างแอดจะเอาลาวมาฝากทุกคนด้วยเนาะ ผลมันออกอะไรอะ ออก ออกอะไรนะ ห้าเอ้ยหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะ ผลใช่ไหม นะคะ นี่ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะ สูตรนี้มีหนึ่งกับศูนย์ สูตรนี้มีห้าก็เป็นคู่ประกบห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์ตัวชนไม่มานะคะนี่ก็คือตัวคู่ประกบนะคะคู่ประกบมาที่ศูนย์ห้าตรงนี้นะคะนี่ มาที่ศูนย์ห้าแล้วก็อ่าวิ่งลูดเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างนะคะนี่ นี่ มาบนล่างเลยนะศูนย์ห้านะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่งล่างใช่ไหมนี่เข้าสองตัวเลยนะในกลุ่มวันนี้แตกสามด้วยนะคะสำหรับเลขวินในกลุ่ม แตกสามตัวด้วยนะคะ ตัวเจาะด้วยศูนย์ห้านะคะอ่าตัวนี้มัน ตัวเด่นมันไม่มาเนาะเจ็ดแปดเก้ามันไม่มานะคะนี่ แอดก็ให้ทุกคนเด่นไปที่ หกตัวนี้เนาะหกชุดนี้ถ้า ถ้าตัวเด่นตรงนี้มันมาเนาะ แล้วทีนี้มันก็มาตัวคู่ประกบนะคะ คู่ประกบก็แสดงว่าอยู่ในชุดเด่นอยู่นะคะเดี๋ยวงวดหน้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวแอดจะมาลงเราให้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันพุธมันก็จะออกผลเนาะเดี๋ยวแอดมาลงให้นะคะเป็นสูตรประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะนี่นะคะเป็นแบบนี้ อ่ะตัวนี้ตัวชนมันไม่มามาคู่ประกบเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยรอดูกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ